สวัสดีค่ะ วันนี้มาแกงเห็ดระโงกกับเห็ดผึ้งกันค่ะ
สองดอกเต็มหม้อค่ะ ใส่หม้อไม่ได้แล้ว พอแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับเห็ดผึ้ง เหลืออยู่สองดอก เต็มหม้อก่อนแหละ สองดอกเต็มหม้อจริงๆทุกคน ที่แกงเห็ดของเรา เห็ดผึ้งแดงญี่ปุ่นนะจ๊ะ หรือเห็ดผึ้งเนย แล้วก็มีเห็ดระโงกญี่ปุ่นด้วย เห็ดระโงก ดูสีน้ำออกแล้วดูดิ เหลือง เหลืองอ๋อยเลย แกงเห็ดผึ้งของเราเป็นยังไงบ้างคะทุกคน นี่สีสวยมาก เป็นเห็ดผึ้งแดงญี่ปุ่นนะคะ นี่กับเห็ดระโงกแดง อุ้ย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  สีสวย สีขมิ้นมาก หรือว่าแถวบ้านเราจะเรียกว่าเห็ดผึ้งขมิ้นหรือเปล่า แต่เราคิดว่าน่าจะเป็นเห็ด ตั้งชื่อให้ว่าเห็ดผึ้งเนยนะคะ เพราะว่าสีเหมือนเนย เหมือนบัตเตอร์เลย สีเหลืองๆนะคะ แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะเรียกว่าเห็ดผึ้งแดงนะคะ สีสวยมาก แกงเสร็จแล้วเดี๋ยวมาชิมกันค่ะ ชิมเห็ดระโงกก่อนนะ ถ้าไม่เห็นโพสต์ 2-3 วันแสดงว่าตุยไปแล้วนะคะ เห็ดระโงก ชิมดูก่อนว่าจะเหมือนเห็ดระโงกไทยเปล่า เห็ดระโงกแดงญี่ปุ่น กลิ่นก็เหมือนที่ไทย อันเดียวกันเลยอะ ต่อไปชิมเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งนะคะ เห็ดผึ้งเนย สีเห็ดผึ้งเนยเต็มหม้อเลย สีเหลือง น่าอร่อยมาก สีเหลืองเหลือง มีความกรุบ อร่อย มาจ้ะ แกงเสร็จแล้ว เห็ดผึ้งเนย นี่ เหลืองๆงาม น้ำก็งามค่ะ น้ำนี่ น้ำก็เหลืองงาม แกงเห็ดผึ้งเนยกับเห็ดระโงกแดงญี่ปุ่นจ้ะ เห็ดผึ้งญี่ปุ่น อร่อยค่ะ เห็ดผึ้ง โอ้ ดอกใหญ่แฮง น้ำมันสีเหลือง แถวบ้านเราเรียกว่า เห็ดผึ้งขมิ้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เห็ดระโงกแดง เหมือนบ้านเราเลยค่ะ เห็ดระโงก กลิ่นอันเดียวกัน มาพี่น้องมา แซ่บ เห็ดผึ้ง แกงเห็ดญี่ปุ่น แซ่บ อร่อย อร่อย เห็ดผึ้งอร่อย จิบข้าวน้อยค่ะแม่